สวัสดีครับร้าน Pro Gamer ครับวันจันทร์ที่ 30 มิถุนายนนะครับก็คลิปนี้คลิปที่ 6 แล้วอาจเป็นคลิปที่ 6 ของวันนี้แล้วนะครับนะก็จะเป็นส่วนของลูกค้าอันนี้ลูกค้าใหม่เลยอันนี้เข้ามานะครับ1รายนะครับทำให้เสร็จแล้วนะก็รออันนี้รอไปส่งพรุ่งนี้นะครับนะก็สั่งมา 6 เกมนะครับก็จะมีเกม ไอเสียเนี้ยมันจะเป็น โซนในอเมริกานะครับแผ่นเกมโซน PS1 โซนอเมริกาซึ่งลูกค้าให้แปลงเป็น เอาไปเล่นกับเครื่อง PS1 ที่เป็นชิปญี่ปุ่นนะครับแปลงให้แล้วเรียบร้อยนะมาดูกันเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวลูกค้าที่สั่ง 18 เกม 19 แผ่นเนี่ยเดี๋ยวรอเคลียร์อีกทีหนึ่งเพราะว่าจนถึงณเวลานี้ลูกค้าก็ยังไม่ได้ตอบแชทมานะครับว่าจะเปลี่ยนเกมที่ซ้ำอะไรตอนนี้ก็ประมาณ สองทุ่มครึ่ง นะครับ ยังไม่ตอบแชทมาเลยว่าเกมเอาเกมอะไรนะก็เดี๋ยวถ้าถึงพรุ่งนี้เช้ายังไม่ได้ตอบอะไรนะครับ ก่อนเที่ยงเดี๋ยวผมก็จะต้องปิดงานนะแล้วก็ไปส่งนะครับก็คือรายนี้ก็ไปส่งพร้อมกันนะครับกับลูกค้าที่18เกมเนาะ ก็ต้องปิดงานเดี๋ยวผมหา เกมไปให้เนาะก็ลูกค้า รายนี้นะครับเนี่ยก็ให้แปลงเนาะก็เป็นลูกค้าเก่านะครับ นะเป็นลูกค้าเก่าที่เคยสั่งเข้ามาแล้วรอบหนึ่งนะก็เนี่ยนะครับเนี่ยสั่งเข้ามานะครับแล้วก็เล่นได้แล้วก็สั่งเพิ่มอีกเนาะ ก็ครั้งก่อนหน้านี้ก็ไม่นานครั้งก่อนหน้านี้ก็เนี่ย นะ ต้องอันนี้นะอันนี้ก็สั่งผิดแล้วก็กดยกเลิกไปนะก็นี่ สั่ง5เกมเห็นไหม เอ๊ะมันก็มีบัดดี้รอนี่ว่ะสงสัยอ๋อลูกค้าสั่งไม่แปลงแน่อะไรครั้งที่แล้วจริงด้วย ลูกค้าสั่งไม่แปลงแล้วก็รอบนี้สั่งแปลง นะเอ๊ะ Metal Slug 1มันก็น่าจะเล่นได้นะอย่างนั้นทำไมสั่งซ้ำ น่าจะสามไอตีมสั่งไม่แปลงไอ้บัดดี้รอสั่งไม่แปลงรอบนี้สั่งแปลงเป็นญี่ปุ่นนะ แต่ไอ้ Metal Slug 1ทำไมสั่งใหม่วะ ก็ไม่รู้เขาเหมือนกัน <laughs> เขาก็ไม่ได้แชทอะไรมาด้วยนะ ว่ารอบที่แล้วเป็นยังไงอะไรยังไงเนี่ย อ๋อรอบที่แล้วเขาสั่งเกมผิดนี่หว่า เขาสั่งเกมอะไรซ้ำกันแล้วผมเปลี่ยนให้นี่หว่าเนี่ยมันมีแชทอยู่ นะแต่ก็เขาเห็นเขาไม่ได้คุยเรื่องเครื่องมั้ง ไม่ได้คุยเรื่องเครื่องมาด้วย นะตะกี้ชี้ยังแปลงให้แล้ว เดี๋ยวง่ายเดี๋ยวไปออกไปดูข้างนอกอีกทีนึงแต่ตะกี้เหมือนกับชี้แล้วนะ ว่าอันนี้แปลงให้แล้ว นะมันจะแปลงมันจะต่างกับบัดดี้รอครั้งที่แล้วนะครับ นะ อันนี้คือแปลงให้แล้ว แปลงให้แล้วมันก็จะเรียกว่า เปิดได้กับทุกเครื่องของ PS1 แหละนะครับถ้าแปลงแล้วนะครับนะแต่ถ้าแผ่นครั้งที่แล้วที่มันไม่ได้แปลงอ่ะเครื่องลูกค้าจะต้องเป็นเครื่องที่มันเขียนข้างล่างพลิกข้างล่างสติกเกอร์ข้างล่างเครื่องอ่ะมันจะต้องเขียนว่าเป็น PAL หรือเป็น NTSC-U นะครับถึงจะเล่นได้นะถึงจะเปิดขึ้นถ้าเครื่องลูกค้าพลิกข้างล่างมามันเขียนแค่ว่า NTSC-J มันจะเล่นไม่ได้นะครั้งที่แล้วนะครับ NTSC J คือต้องเล่นกับแผ่นนี้นะครับ แผ่นนี้ถึงจะ เปิดได้นะครับ เล่นได้ อ๋อ ผมเข้า story นี่หว่า มันตัดไอ้ title ตรงนี้ ตรง story ตรงนี้ไม่ได้ นะ ตัดไม่ได้อะตัดไม่ได้ก็ดูไปนะครับแต่มันก็เนี่ย ก็ลื่นๆนะครับ ไม่มีปัญหา นะ ไม่ได้มีอาการกระตุกอะไรเลยนะครับนะ นี่หัวหน้าใหญ่เนาะเป็นสิงโต lion มันไม่มีให้เลือกนี่ แต่รู้สึกจำได้ว่ามันเคลียร์แล้วมันจะมีให้เลือกมั้ง มันจะปลดล็อกมา อ๋อไม่มีมีเรื่องตรงนี้อีก เนี่ย สามหน้าเลย อ่ะ มาแล้ว อ๋อมีคุยตรงนี้ เอาตัดได้เลย กดสตาร์ทตัดได้เลย โอเคเร็วดี
Get ready.
อ่ะนะ อันนี้โอเคนะ test ให้แล้วเดี๋ยวผมเปิดข้างหน้าให้ดูอีกทีหนึ่งว่าแปลงให้แล้วนะครับ นะแต่ถ้าเครื่องเราที่ผมบอกถ้าเครื่องเราเล่นแผ่นที่มันไม่ต้องแปลงเราเล่นได้ก็พยายามเลือกอันนั้นนะครับ อย่างที่ผมบอกถ้าใครมีเครื่องยุโรป เครื่องเกมอันนี้แปลงแล้วนะ ถ้าใครมีเครื่อง PS1 ที่เป็นพลิกข้างล่างมาเป็น PAL หรือเป็น NTSC UC อ่ะนะครับ มันจะเล่นแผ่นอเมริกากับแผ่นยุโรปได้อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเลือกตัวเลือก all zone นะครับ ไม่ต้องแปลงแผ่นนะ ได้เลยนะครับ แปลงมันเพื่อเอาไปให้เครื่องญี่ปุ่นมันปลดล็อกนะ อันนี้นะครับนะโอเคนะอันนี้บัดดี้รอ นะ แล้วเดี๋ยวผมขอยืมกล่องไอ้นี่หน่อย ของ 3 Extreme เอามาเขียนแผ่นบัดดี้รอนะครับเพราะบัดดี้รอมันมีการแปลงแผ่นเป็นญี่ปุ่นนะลูกค้าจะได้รู้ด้วยนะครั้งที่แล้วซื้อไปมันเป็น all zone ผมจะไม่ได้เขียนแผ่นนะเพราะแผ่นมันไม่ได้แปลงอะไรข้อมูลอะไรนะครับ นะแต่รอบนี้มีการแปลงข้อมูลให้ไปเปิดกับเครื่องญี่ปุ่นได้นะครับ ผมก็จะเขียนตัว J ลงไปนะ เดี๋ยวดูอันนี้ก่อน อันนี้ก็แปลงให้แล้วนะไอ้3 XT มันนี้ แผ่นนี้ นี่ก็แปลงให้แล้วนะครับ ถ้าไม่ได้แปลงต้องไปดูคลิปที่แล้วอ่ะนะครับ ที่ลูกค้าสั่งไอ้เนี่ยแหละไอ้บัดดี้ลอย3 Extreme เนี่ย มันจะเป็นตรงนี้มันจะเป็นคำว่าอเมริกานะครับนั่นก็คือเป็นแผ่นอเมริกา ตามต้นฉบับแผ่นมันไม่ได้แปลงนะครับ ซึ่งเครื่องญี่ปุ่นมันเปิดไม่ขึ้นไงนะครับ นะแล้วนี้เดี๋ยวเก็บบัดดี้รอใส่ซองมันเองเนาะ เดี๋ยวลอง3 Extreme หน่อย ไอ้ข่าวที่เราลูกค้ายกเลิกไอ้อะไรไปว่าเปลี่ยนแผ่นอะไรก็ไม่รู้ Winning 3 Final เนาะ Winning 3 Final ก็สั่งแล้วสั่งอีกลูกค้ามึนป่ะเนี่ยผมก็งง นะก็จริงๆก็ขอคลิปดูได้นะครั้งที่แล้ว เฮ้ยมันสั่งซ้ำหลายเกมเนาะ มันเล่นไม่ได้หรือยังไงเครื่อง แต่ครั้งที่แล้วผมก็ลองให้นะไม่ใช่ไม่ลอง เนาะ เดี๋ยวนะ เขาสั่งอะไรวะ เขามีเครื่อง เขากด Bloody Roar เข้ามา2ชุดให้เปลี่ยนออกแผ่นหนึ่งเขาก็เอา Winning 3 Final แล้วก็สั่งซ้ำอีกเนี่ยรอบนี้ก็ยังสั่งซ้ำอีก ทำไมอ่ะ แล้วไม่ยอมแชทบอกว่าเครื่องเป็นเครื่องอะไรด้วยไม่ได้บอก อยากจะลองด้วยตัวเองมั้ย นะแต่จริงๆอะรอบที่แล้วถ้าสั่งไปนะ Winning 3 Final กับไอ Metal Slug อะมันต้องเล่นได้ เพราะว่าอย่างที่บอกมันเป็นญี่ปุ่นอยู่แล้วแล้วเครื่องญี่ปุ่นมันก็ปลดแผ่นญี่ปุ่นได้อยู่แล้วด้วย นะ ลูกค้าน่าจะทักมาถามหน่อยแต่ลูกค้ารายนี้เหมือนกับเบอร์ด้วยนะครับตอนสั่งแผ่นครั้งรอบที่แล้วก็มึนอยู่สั่งกดซ้ำกัน2แผ่นพอผมอุตส่าห์อธิบายบอกว่าซ้ำมา2แผ่นให้เปลี่ยนเป็นเกมอะไรเกมนึงเขาก็ยัง แบบว่าเอาเกมอะไรก็ได้ครับพี่อะไรเงี้ยผมก็บอกว่ามันอะไรก็ได้มันจะเลือกยังไงล่ะในเมื่อเราไม่รู้ตัวเลือกของลูกค้านะที่บอกเอาแปลงไม่แปลงอะไรบางทีนะแล้วเราก็กลัวว่าตรงนั้น แล้วลูกค้าก็บอกเอา Winning ก็ไม่ยอมบอกภาคอีก <laughs> ว่าอะไรก็ได้ ว่าจะเอาภาคไหนผมก็เสนอให้ดูพอเสนอเสร็จลูกค้าก็บอกว่าอะไรวะลูกค้าก็เหมือนกับมึนน่ะ นะแชทคราวที่แล้วเนี่ย
3DO.
นะ
From across the ocean and around the globe, bringing the latest news home to you. War! The Tan War Machine has begun to mobilize in their quest for
อ๋อลูกค้าก็คิดว่าให้กดซื้ออีกเหรอ
Our forces have been
มันไม่ใช่กดซื้อก็คือให้เปลี่ยนได้เลยนอกออเดอร์ก็คือลูกค้าเนี่ยครั้งที่แล้วเนี่ยมันกด
vision of world domination.
ใช่ไหมรอบที่แล้วมันไหน
Luckily, our researchers have developed new weaponry to counter the Tan Menace.
ลูกค้ากดไอ้ Bloody Roar ซ้ำกัน2 ชุด นี่อันนี้นี่
To the northern mountains
รอบที่แล้วลูกค้าสั่ง
and the western desert,
4 เกมแต่ลูกค้ากด Bloody Roar 2เราก็อุตส่าห์บอกว่าไอ้2 อ่ะ
and as far as the southern swamps, our boys stand ready to resist.
ก็คือเอาแค่1แผ่นใช่ไหมแล้วอีกแผ่นหนึ่งเปลี่ยนเป็น Winning ไหมไอ้เป็นเกมอะไรก็ได้อะไรเงี้ย นะ เขาก็บอกเอา Winning เอา Winning ผมก็ส่งแล้วก็ไม่ยอมบอกภาคพอไม่ยอมบอกภาคผมก็ส่งไอ้เกม Winning ภาคต่างๆของ Play 1ให้เลือกเขาก็ถามบอกให้กดซื้อหรอครับ <laughs> มา เนี่ยมันกลายเป็นหลุดประเด็นน่ะ คือเข้าใจฮะผมบอกให้เปลี่ยนแผ่นหนึ่งออกแล้วก็จะเอาเกมอะไรเข้าไปแทนแล้วเดี๋ยวส่งให้ไม่ต้องไปยกเลิกออเดอร์ อันเก่าที่สั่งผิดมา2แผ่นก็คุยกันแล้วว่าสั่งถ้าสั่งซ้ำก็เปลี่ยนได้ก็บอกแจ้งมาว่าจะเปลี่ยนเป็นเกมอะไรก็บอกWinning Winning ก็ Winning อ่ะผมก็แล้วก็ไม่ยอมบอกภาคมาผมก็ส่ง Winning รูป Winning ให้เลือกเสร็จก็บอกว่าต้องซื้อต้องกดซื้อหรอด้วยหรอครับ <laughs> ต้องกดซื้อหรอครับ <laughs> ไม่นะเขาเข้าใจแล้วก็เขาวันนั้นเขาไปต่างจังหวัด นะแล้วก็เหมือนกับนอนได้นอนพักน้อยมันก็จะมึนๆก็เลยคุยกันเหมือนกับคุยกันไม่รู้เรื่อง นะ แล้วทำไมรอบนี้ยังสั่งซ้ำอีกงง ก็ซ้ำเรียกว่าซ้ำ3เกมเลยนะไอ้ Winning 3เวอร์ชันแล้วก็4เกมเลยเนี่ย มีแค่อันนี้มาใหม่โจโกโบ แล้วก็ไอ้สามไอ้อาร์มี่เมนเนี่ย เอ๊ะผมยังไม่ได้เขียนแผ่นเลยเดี๋ยว เขียนแผ่นให้เสร็จก่อน เดี๋ยวดูอันนี้ก่อนนะ อันนี้โจโกโปก็แปลงให้แล้วนะ เป็น INC แล้วเดี๋ยวให้ดูก่อน อันนี้ นี่นะครับ INC แล้วนะ อันนี้ Army Men นะที่เพิ่งลองไปแปลงให้เป็น J แล้วเหมือนกันนะเขียนไปเลย นะครับ แล้วเดี๋ยวเอาเก็บใส่ เก็บใส่แผ่น เก็บใส่ซองของมัน โอเค แล้วก็ เดี๋ยวโจโกโบลองอันนี้ก็ยังไม่ได้เขียนแผ่นนะอันนี้ก็ลองไปแล้วนะ 3 Extreme แปลงให้แล้ว J นะครับเขียนก่อน นะ ผมมาถ่ายยืนยันว่ามันเป็นแผ่นที่เพิ่งทำมาใหม่เพิ่งจะมาเขียนสัญลักษณ์นะว่าแปลงอะไรเนี่ยนะครับ นะเพื่อยืนยันนะครับ เนาะ อันนี้โอเคโจโบ เนี่ยผมก็ลองให้นะว่ามันก็ติดอยู่เล่นได้ปกติเครื่องเขามีปัญหาหรือเปล่า คือเหมือนกับมันเล่นไม่ได้หลายแผ่นเลยอะ ไม่ได้แปลงหรือเปล่าเครื่องไม่ได้แปลงนี่จบเลยนะ ที่เราไป หมดเลย แล้วนี้จะสร้าง แต่เขาไม่แปลงนะครับมันก็จะเล่นไม่ได้อยู่ดีนะอันนี้ต้องเข้าใจนะ คือถ้าเครื่องเพลย์หนึ่งไม่ได้แปลงอะไรเลยเป็นเครื่องเล่นแท้ไปหิ้วไปเอามาจาก โกดังญี่ปุ่นอะไรที่เขาบอกอะนะ มันจะมีหลาย พ่อค้าหลายๆคนเขาเอามานะครับเครื่องเล่นแท้หิ้วมาจากโกดังญี่ปุ่นเอามาจากญี่ปุ่น เอาเข้ามาไม่ได้แปลงนะไม่ได้แปลงเขาก็เล่นแต่แผ่นแท้อย่างเดียวนะครับนะ <laughs> นะครับเขาก็ไม่ได้ ไม่ได้มาเล่นแผ่นก๊อปปี้นะถ้าเราเข้าใจมุมมองของชาวญี่ปุ่นเขาอะเครื่องเขาไม่ได้แปลงเพราะเครื่องเขาเล่นแท้นะครับแล้ว นะครับคือ แล้วถามว่าแล้วเครื่องเล่นแท้มันจะเล่นแผ่นแปลงได้ไหมเอ้าถ้ามันเล่นได้อย่างนี้เขาก็ไปหาแผ่นก๊อปปี้มาเล่นกันสินะครับนะ ถ้ามันเล่นได้เนาะมันก็ไม่ต้องไปแปลงนะครับ นะ มันก็เหมือนกับที่บอกผมก็เหมือนกับเหตุผลมันขัดแย้งอะนะครับนะ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องแปลงเครื่องอะนะครับถึงจะเล่นแผ่นก๊อปปี้ได้โอ้ยมันตะกี้มันติดกรงนี่ว่ากรงมันปิด เสียเวลาที่เป็นนะ อ่ะนะอันนี้นี่ โจโปะแปลงแล้วเช่นกันเนาะแล้วก็อีกสองเหลืออีก2แผ่นตรงนั้นมันเป็นแผ่นญี่ปุ่นไม่ต้องเขียนนะครับแต่ลองให้ นะ อ่ะนี่ลองให้ อันนี้เขียนอีกแผ่นหนึ่งแล้วหมดละ โจโปะ นะก็ลูกค้าก็จะได้เห็นเหมือนกับเห็นความต่างๆว่าเอ้ยตัวนี้ไอแผ่นอันนี้ได้ใหม่มันมีเขียนตัว J นะ อันเก่าจะไม่มีนะครับ นะจะได้เห็นความแตกต่าง เนาะ แต่จริงๆถ้าไม่เข้าใจจริงๆ มันต้องถามอ่ะมันควรถามอ่ะอันนี้ผมบอกตามตรงเลยถ้าไม่เข้าใจเรื่องพวกนี้ นะว่าไม่รู้ว่ามันคืออะไรอะไรแปลงมันทำไมมันเล่นไม่ได้อะไรเนี่ยมันควรจะถามร้าน <laughs> ถ้ามันเงียบเฉยมันไม่ถามร้านมันลูกค้าก็ไม่รู้คำตอบไงไม่รู้ถึงปัญหาว่ามันเกิดจากอะไรนะว่าทำไมมันเล่นไม่ได้ทำไมมันยังไงมันติดอะไรนะแล้วผมก็คือถ้าลูกค้าไม่บอกผมก็ไม่รู้ลูกค้าว่าลูกค้ามีเครื่องอะไรยังไงด้วยไงเข้าใจใช่ไหมใจเขาเหมือนกับใจเขาใจเราอะนะคือลูกค้าไม่บอกให้รายละเอียดมาผมก็ไม่สามารถที่เหมือนกับจะไปตรัสรู้ได้ว่าลูกค้าคุณมีเครื่องอะไรอยู่เครื่องแบบนี้มันเล่นแผ่นอย่างนี้อย่างนี้นะเนี่ยผมก็ไม่รู้ก็เสร็จเราก็บอกให้ไม่ได้แต่ทีนี้เรามีตัวเลือกรองรับนะว่าถ้าลูกค้ามีเครื่องแบบนี้แบบนี้ต้องเลือกสั่งอย่างนี้อย่างนี้มันก็จะเล่นได้นะครับอย่างเงี้ยนะ แต่ผมไม่สามารถตรัสรู้ได้ว่าเครื่องเป็นไงผมก็ได้แต่คอยบอกคอยบอกในคลิปแหละนะว่าถ้ามีเครื่องญี่ปุ่นนะต้องเลือกชิปแปลงญี่ปุ่นให้แล้วผมก็จะแปลงแผ่นให้นะครับอย่างเงี้ยนะก็เขาจะคอยบอกนะครับว่าเครื่องญี่ปุ่นมันจะเล่นแผ่นอเมริกากับยุโรปไม่ได้นะถ้าเกิดว่าซื้อไปนะครับคือมันไม่ใช่เป็นแค่ร้านผมร้านเดียวนะหมายถึงว่าลูกค้าซื้อร้านผมแล้วเล่นไม่ได้แค่ร้านเดียวนะ ถ้าลูกค้าไม่รู้ข้อมูลตรงเนี้ยแล้วลูกค้าไปซื้อร้านอื่น มันก็จะเล่นไม่ได้อย่างนี้เหมือนกันนะครับก็อย่างที่ ผมเคยเอาให้ดูหลายๆตัวอย่างแล้วนะว่าลูกค้าไปซื้อแผ่นจากร้านอื่นมามันเล่นไม่ได้พอมาเจอร้านผมเหมือนกับมันมีตัวเลือกตรงนี้แก้แผ่นแปลงไฟให้แผ่นให้นะแล้วลูกค้าก็ลองเลือกดูปรากฏว่าเอาไปแล้วก็เล่นได้นะครับ นะ นะคืออย่างเงี้ยอย่างที่บอกซื้อร้านอื่นเขาไม่มีบางร้านไม่มีบริการแปลงไฟล์แผ่นคือเขาไม่มีโปรแกรมหรือเขาทำไม่ได้หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะหรือเขาไม่ได้ศึกษารู้มาว่ามันมีปัญหาตัวนี้อยู่กับของเครื่องเพลงหนึ่งมันมีปัญหาตัวนี้อยู่ นะเขาก็ไม่ได้ทำตรงนั้นนะเขาก็ขายแผ่นไอ Chocobo Racing ก็เป็น Chocobo Racing ของอเมริกาตามต้นฉบับมันนะเขาไม่ได้แปลงไฟล์อะไรให้นะครับแล้วก็อย่างที่บอกแล้วเครื่องลูกค้าเป็นเครื่องญี่ปุ่นปุ๊บซื้อไปมันก็เล่นไม่ได้ นะครับเนี่ยผมถึงบอกซื้อร้านผมเนี่ยมันผมมีตัวเลือกให้แต่ขอให้เลือกให้ถูกหรือที่บอกถ้าเลือกไม่ถูกก็ขอรู้ข้อมูลหน่อยนะ ผมก็พยายามพูดอย่างเงี้ยอยู่นะอยู่ในคลิปให้ฟังเนาะ คือถ้าใครดูคลิปก็จะโอเคได้รู้นะครับแต่ถ้าที่บอกถ้าไม่รู้จริงๆอ่ะมันถึงจุด มันถึงจุดหนึ่งอ่ะมันควรถามไงนะครับว่ามันยังไงกันแน่อะไรเนี่ยทำไมแบบผมซื้อไปแล้วมันเล่นไม่ได้สักทีอะไรเงี้ยใช่ไหมมันควรจะเป็นอย่างนั้น นะครับควรถาม นะผมเอาคอมไปเล่นกับคอมไปแหละนะ สุ่มได้ไหมสุ่มไม่ได้ว่ะ มันไม่มีปุ่มสุ่ม สมัยนั้นโปรตุเกสเก่งไหมไม่น่าเก่งมั้ง มันยังเป็นหลุยส์ฟิโก้อยู่อะแต่ก็โอเคอยู่นะ เอาโปรตุเกสกับโครเอเชียดูดิไหวไหม โครเอเชียมีปะ โครเอเชียยังไม่มียังไม่เข้ามาอ้อมีนี่เนี่ย โครเอเชียก็อะไรซูเคอร์ ใช่มั้งดาวอซูเคอร์ถ้าจำไม่ผิด รุ่นฟอง98เดี๋ยวดูรายชื่อนักเตะดู
こんにちは、ジョン・ファビアです。
อ๋อไม่มีเลยเว้ยมันเตะเลยเว้ย ถ้าเล่นเซตเป็นคอมมันเตะเลยอะ ปรับ game speed max เลยนะจะได้เตะเร็วหน่อยวิ่งเร็วเร็วหน่อยไม่งั้นวิ่งโคตรอืดอะ เนี่ยส่วนใหญ่ Winning 3เนี่ย ที่ผมเล่นกับเพื่อนกันผมปรับไอ้ game speed ปรับสุดใช่ดาวอซูเคอร์ นะดาวอซูเคอร์แล้วก็ไอ้นี่เป็นหลุย ปินโต ใช่ป่ะ น่าจะใช่มั้งไอ้ฝรั่งเศสไอ้ไม่ใช่ฝรั่งเศสไอ้กองหน้าไอ้โปรตุเกส นะหลุยปินโตอะไรเนี่ย อะไรวะมันชื่ออะไร ยาลาปินโกแล้วก็น่ะไอ้กัปตันเป็นหลุยฟิโก้อะเนาะ เนี่ย game speed ส่วนใหญ่เล่นกันที่ผมเล่นกันกับเพื่อนก็ปรับ max ตรงเนี้ยถ้าไม่ปรับ max มันมีความรู้สึกว่าโคตรช้าเลยอะไรลองดูนะ มาถึงมันจะเซตตรงกลางให้เนาะเนี่ย แล้วลองดูมันเตะนะมันจะช้าๆมันจะเหนื่อยๆนะแต่ถ้าปรับ max นี่ก็โอเคอยู่มันจะ แล้วก็มุมมองให้กว้างขึ้นกว่านี้อีกนิดนึงเนี่ยออกมาถอยออกมาอีกระดับหนึ่ง เนี่ยแล้วมันก็จะเล่นเนี่ย ผมจะเล่นกับเพื่อนอย่างเงี้ย เนี่ยเล่นประจำเลย Winning 3เนี่ยแล้วก็ Winning 4ด้วยมั้ง Winning 4ก็ปรับอย่างนี้เหมือนกัน นะ3กับ4เนี่ย จะปรับเกม speed max แล้วก็มุมมองกว้างขึ้นอีกหนึ่งระดับ แล้วก็เล่นอย่างเงี้ยกับเพื่อน <laughs> สมัยก่อนเป็นอะไรที่ ชอบมาก นะเนี่ยผมก็ลองให้หมดแล้วนะ6เกมเนี่ยนะครับเปิดติดหมดเล่นได้หมดปกติหมดนะไม่มีแผ่นไหนไม่โหลดนะครับนะโหลดเข้าเกมอะไรได้หมดเลยปกติ เนาะยังไงถ้าเกิดว่าลูกค้ามีปัญหาจริงๆนะลูกค้าแชทมาเหอะนะครับคุยมาเหอะนะผมก็รองรับตรงนี้ให้นะรองรับ เหมือนกับการแก้ไขปัญหาให้นะ เนาะ โอเคนะครับอันนี้เคลียร์แล้วนะอันนี้เดี๋ยวส่งให้พรุ่งนี้นะครับแล้วเดี๋ยวผมไปเคลียร์ออเดอร์ที่เหลือต่อนะครับอาจจะเป็นเคลียร์ เป็นวันพรุ่งนี้ละนะเป็นอาจจะอาจคลิปวันพรุ่งนี้เพราะว่าลูกค้าอะไรนี้ไม่ยอมแชทมาแต่ถ้าแชทมาผมอาจจะทำอีกเกมหนึ่งที่ว่าจะอยากจะเปลี่ยนให้นะแล้วแชทมาแล้วก็บอกไอ้โปรตุเกสยิงเข้าไปแล้ว นะแชทมาแล้วก็บอกแล้วก็เดี๋ยวอาจจะคลิปไว้ ไปเลยคืนนี้แล้วก็นอนนะแต่มันเยอะแล้วเนี่ยวันนี้อัดต้อง6คลิปนะทั้งวันเลย <laughs> นะครับ งานมันเข้าเยอะอยู่เนาะแล้วก็วันอาทิตย์ผมไม่ได้เคลียร์งานด้วยไงมันเข้าตั้งแต่วันอาทิตย์ตอนที่ ผมเตรียมไปส่งลูกค้าแล้วก็ลูกค้ารายที่สั่ง6แผ่นนะ ที่มีทั้งเพย์1เพย์2สั่งเข้ามาทันทีเลยตอนนั้นแล้วผมไม่มีเวลาทำให้ละ นะ นั่นแหละนะก็โอเคนะครับอันนี้เรียบร้อยนะ เรียบร้อยเลยนะครับลองให้หมดแล้ว เนาะโอเคขอบคุณนะครับ